ก็ชื่อเล่นชื่อหยกนะครับ ชื่อจริงก็ไว้ก่อนไม่บอกคลิปหน้า รอติดตามกันต่อไปครับ
อะไรของเองเนี่ย
พอแล้วพอแล้ว
ดูอะไร
ดูว่านี่ทั่วไปในนี่ตอบ
เล่นเกมให้ดูหน่อย
ยังเล่นเกมไหมไม่ได้วันนี้
พาไปเที่ยวหน่อย
ก็เพิ่งไปเที่ยวกันมาไงไปเที่ยวอะไรกันอีกล่ะ
อะไรไปเที่ยวที่ไหน
ก็ไปเที่ยวกันมาแล้วไงเมื่อกี้เนี่ย
ไปเที่ยวที่ไหนเมื่อกี้
หน้าโรงพยาบาลน่ะ
บ้า ไปวนรถเล่นเหรอ
เออ แหมลงมาลืมกุญแจลืมกุญแจมาลืมแว่นอีกไม่ไปเลย โมโหใครอ่ะ
ใครไม่ไป
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ของเรา
กระดิ่งอยู่ตรงไหน
กระดิ่งอยู่ตรงข้างล่าง ตรงรูปติดตามใช่ป่ะ